สวัสดีครับกลับพบคลิปสอนรูบิกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปในหมวดของ 5x5 ซึ่งเป็นขั้นตอนระดับสูงขึ้นมาจาก beginner นิดนึงนะ ซึ่งเป็นขั้นตอนการทำ center นะครับ ซึ่งการทำ center เนี่ยผมจะอธิบาย ให้เข้าใจโดยที่ จะไม่ให้ยากนักนะครับ ก็คือว่า center เนี่ยจริงๆแล้วมีการวิธีการทำให้เร็วเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบหลักๆนะครับ 2 แบบ ก็คืออย่างแรกนะผมเรียกว่า 2 2 2 3 นะครับ 2 2 2 3 คืออะไรเดี๋ยวมาดูกันด้านต่อไปคือ 3 3 3 นะครับ คืออะไรเดี๋ยวมาดูกัน <coughs> นะครับ จริงๆมันมี trick มากมายเลยนะครับ ค่อยๆทำแบบนี้ก่อน อันนี้อาจจะเป็นแบบ intermediate นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไม่ได้จ๋าขนาดนั้น จะเป็นอาจจะ advanced ก็ไม่ได้จ๋าขนาดนั้น เป็นกึ่งๆอะ ซึ่งวิธีการนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายว่า อะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า 2 2 2 2 2 2 คืออะไรนะครับ ก็คือว่าผมทำสีเหลืองก่อนนะ ก็คือเห็นไหมครับมันมี2อัน นะครับ ทีเนี้ยเราก็เอาอันอื่นไปใส่ให้เป็น2เหมือนเดิมนะครับเป็น2เหมือนกันไม่ใช่เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็หามี2ไหม เนี่ยทำให้มันเป็น2นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่เห็นไหมครับ ใส่ให้มันเป็น อย่างเงี้ยครับ จากเมื่อกี้เนาะเป็นอย่างนี้ นะครับทำให้มีอย่างนี้ก่อนเป็นสี่เหลี่ยม1อัน สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็น2คูณ2เสร็จแล้วเป็น2คูณ3นี่ครับเป็น2คูณ3เสร็จแล้ว3ตัวสุดท้ายก็คือหมายความว่าให้เราเนี่ยทำแบบนี้นะครับ ในชิ้นแรกอ่ะมันไม่ต้องพลิกอะไรเยอะ พอชิ้นต่อไปอ่ะมันจะมีเรื่องของเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขการสลับทำยังไงที่สลับชิ้นนี้แต่ว่าชิ้นอื่นไม่เสียไปด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับมือใหม่นะครับ ต้องค่อยๆและใจเย็นๆแนะนำนะครับใจเย็นๆทุกคนทำได้ใจเย็นๆนะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึง3บ้างครับคำว่า3 3 3คืออะไรเพราะนี้ผมได้สีเหลืองเนาะผมก็ทำสีตรงข้ามก็คือสีขาวนะครับ3เนี่ยหมายถึงว่าทำเรียง3อัน3อันนะครับจากที่เป็น2 2อะไรเงี้ยทำเป็น3เลยยกตัวอย่างเช่นเราจะพลิก2ชิ้นเนี่ยให้มันเป็น3นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ ให้เป็น3เป็นแถวเสร็จแล้วก็สร้างแถวอีก2แถวที่จะสามารถ มาควบคุม มาครอบคลุมคุมอะไรสักอย่างสองฝั่งนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันมี1อันเห็นไหมครับก็เอาขึ้นมาทำยังไงจะไม่ให้ชิ้นนี้เสียก็คือหมุนไป2ครั้ง ขึ้นแล้วก็ลงเห็นไหมครับ3และ3นะครับต่อไปคือหาชิ้นหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็เอามาหากันวิธีการที่จะเก็บขึ้นไปก็คือให้มันตรงกันก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นปัด2ครั้งแล้วก็ลงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า3 3 3นะครับ พอจะเข้าใจแล้วเนาะ2 2 2 3กับ 3 3 3 นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ ในตอนต่อไปเนี่ยก็คือต้องทำด้านข้างเนาะอีก 4 ชิ้น ซึ่งวิธีการอ่ะมันก็เหมือนเดิม ก็คือทำอย่างเงี้ยผมจะเลือกทำเป็น 2 นะครับ เพราะว่าผมเห็นชิ้นเนี้ยมาเห็นไหมครับ ทำเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำอีกชิ้นหนึ่งอ่ะพอดีมีอันนี้เนาะ มีชิ้นสีส้มหมุนมาหากันเลยนี่ครับ เสร็จแล้วก็มาจัดอันสุดท้ายนะครับ จัดให้เป็น 3 ก็คืออย่างแรกก็คือจัดให้เป็น 2 ก่อนนะครับ แล้วก็พยายามหานะครับแล้วก็หมุนมาใส่ไหมครับ ชิ้นที่3เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับทำเหมือน beginner เลย นะครับไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่เหมือน beginner คือจับเหมือน beginner เลย แต่ว่า วิธีการคือพยายามดูว่าอย่าให้ 2 ชิ้นเนี่ยมันถูก move อย่างเงี้ยมันจะทำให้ขาวและเหลืองอ่ะเสียไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันต่อไปผมเลือกเป็น น้ำเงินนะครับ น้ำเงินจับอย่างนี้เลยอ่ะจับไว้ข้างล่างนะจับให้ติดอย่างนี้ได้ครับ น้ำเงินนะครับ เห็นอันนี้นะ ทำให้เป็น2 2กันครับ อ่ะเห็นชิ้นนี้เนาะ ทำให้เป็น2 3ครับ สไลด์หนีครับ แล้วก็สไลด์ชิ้นนี้กลับ อย่าลืมเอาชิ้นนี้กลับตลอดนะครับ เสร็จแล้วสร้างอันนี้ครับ เอามาหากัน แล้วหลบฝั่งนี้กันนะครับ หลบฝั่งนี้ ทีนี้ปัดข้างบน2ครั้งเพื่อรับชิ้นนี้กลับมาที่เดิมนะครับ ถ้าเกิดเราลงมาเห็นไหมครับ ชิ้นนี้ก็จะกลับมาที่เดิม แต่ถ้าเกิดเราปัดมาด้วย2 move นะครับ ก็คือชิ้นนี้ก็จะลงมาด้วยนะครับ ที่เหลือเป็น last to center ซึ่ง part นี้ไม่ได้สอนเยอะนะครับ last to center แต่ว่าจะมี part ที่เป็น last to center ต่างหากใน part ถัดไป ซึ่งไม่คิดว่าจะสอนขนาดนั้นตอนแรก แต่ว่าด้วยขอบเขตของเดือนนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออสอนแล้วกัน อ่ะ ต่อไปนะครับก็คือทำ2 2 2ครับ เพราะชิ้นนี้ถ้าสลับมาเนี่ย ชิ้นนี้จะไปตรงนี้ดูนะครับ ชิ้นนี้เป็นอย่างนี้นะครับ 2ครั้งครับ ขึ้น เห็นไหมครับ สไลด์กลับ ทีนี้มันง่ายครับ อันนี้ก็คือขึ้นปัด2ครั้งแล้วก็ลงนะครับ บางครั้งอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้ เนี่ยครับ เจอแบบนี้ก็ทำ beginner นะครับ มีบางครั้งมีอย่างไรอีกอะ ถ้าเจอแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวดูใน part ของ last to edge ดีกว่า มันน่าจะครอบคลุมกว่านะ ว่าทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แนะนำว่า beginner นะใน part เนี้ย อ่ะทำเลยแล้วกันก็คือขึ้นนะครับ ซ้าย แล้วก็ตรงกลางครับขึ้น บนขวา ขวาลง บนซ้าย แล้วก็ตรงกลางลง เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวดูใน part ของ last to center นะ น่าจะจัดทุกกรณีให้แล้วก็ รับรองว่าน่าจะได้ความรู้นะครับ ไม่ยากไม่ยากทุกคนตั้งใจทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูทำ center อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันว่ามันมีขั้นตอนหรือว่า วิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวขอม้วน โอเค <coughs> ทีนี้เราลองมาทำแบบโปรเขาทำดีกว่าเขาทำเป็นเส้นๆนะก็คือ3 3 3ซะส่วนมากนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ขอทำขาวก่อนนะครับขาวง่ายมาก เนี่ยครับอย่างชิ้นเนี้ยเห็นไหมครับว่าถ้าเรามูฟมาตรงนี้สามารถขึ้นมาได้ไหมครับแล้วเจอชิ้นนี้ นะครับปัดหนีขึ้นแค่นั้นเองแล้วก็ทำอันสุดท้ายนะครับ นี่ครับทำให้เป็นเส้นแล้วเก็บ อาจจะดูง่ายอ่ะมันอาจจะดูแบบง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของแนวคิดแล้วก็ ลองค่อยๆ <coughs> ค่อยๆเขาเรียกอะไร ค่อยๆดูนะครับว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ มันสามารถที่จะทำได้ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ต่อไปก็คือผมจะทำเป็นเหมือนเดิมคือเป็นเส้นเลย อย่างนี้ผมจะ เอาขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาชิ้นนี้เนาะ ขึ้นนะครับ แล้วทีนี้จะมาสร้าง นะครับมาสร้างให้เป็นเส้นเพื่อที่เอาชิ้นนี้ลงนะครับขึ้น ปัด2ครั้งแล้วก็ลงนะครับทีนี้ก็สร้างเส้นสุดท้าย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพวก professional เขาทำแบบนี้หรือเปล่าสำหรับ Big Cube นะเพราะว่าผมเล่นก็ไม่ได้เร็วอะ นะครับจัดให้ตรงขึ้นปัดลง2ครั้งนะครับขึ้นลง เสร็จแล้วโอ้อันนี้ทำเป็น2ก็ได้ครับเพราะว่าชิ้นนี้มันสามารถรับได้ดูนะครับ ลงปัดนะครับขึ้นทีนี้เอาชิ้นนี้ขึ้นด้วยครับ แล้วก็หมุนหนีพยายามหมุนหนีไปฝั่งซ้ายผมเป็นคนถนัดขวาไง แล้วก็ไปรับชิ้นนี้นะครับเห็นไหมเป็นเส้นแล้วก็ลง ลองใช้หลักการที่ผมบอกไปครับ ถ้าเจอแบบนี้ผมแนะนำนะเจอแบบนี้ใช่ไหมมันสามารถทำเป็น2ก่อนได้ครับโดยวิธีการคือลง แล้วหมุนหนีครับแล้วก็ขึ้นเห็นไหมครับมันจะได้ชิ้นนี้ดูใหม่นะครับ ชิ้นนี้เนาะลงหมุนหนีก็ขึ้นเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ชิ้นนี้มาใส่มาต่อให้เป็น2 คูณ 3โดยที่นี่ครับ ลงหมุนหนีก็ขึ้น ชิ้นสุดท้าย อันนี้ยากแต่ว่า ถ้าวิธีการที่จะทำชิ้นนี้ให้เป็น3นะครับดูนะครับเป็น3นะ ขึ้นขวา ลงซ้ายขึ้นขวาลงซ้าย นะครับเสร็จแล้วไปรับมันแค่นี้ดูใหม่นะครับ จากอย่างนี้เนาะดูนะครับ วิธีการพลิกนะครับให้เป็นเส้นขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงซ้ายนะครับเสร็จแล้วขึ้นมารับก็คือขึ้นมาตรงนี้ บน2ครั้งแล้วก็รับมันลง อันนี้ง่ายแล้ว ถ้าเจอตัวทีอย่างนี้นะครับแนะนำว่าให้พยายามมองหาจุดจุดเดียวนะครับเพื่อที่สลับตัวทีนี้มันจะง่ายนะครับสลับก็คือลง หมุนหน้าทางไหนได้ครับแล้วแต่ถนัดผมหมุนหน้าตามแล้วกันขึ้นนะครับ ทีนี้ก็จัดครับ นะครับจัด2อันขึ้นปัด2ครั้งก็ลง อันนี้เป็นเรื่องของ concept เป็นเรื่องของแนวคิด มันอาจจะยากไปสำหรับ beginner อะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งอะเริ่มเล่นแล้วเข้าใจกับมันอะ ลองค่อยๆมาดูผมว่าทุกคนน่าจะทำได้นะ แล้วก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวจะมีเรื่อง Edge ที่มันจะ advance กว่านี้อีกนะครับ สามารถที่จะเล่น ทำ ทีละแบบหลายๆคู่เลยนะครับ เหมือนกัน ซึ่งค่อยๆเป็นค่อยๆไป พยายามปูพื้นฐานของตัวเองให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็มาดูคลิปจะได้เข้าใจ เพราะว่าถ้ามาดูคลิปเลยไม่เข้าใจนะครับ ก็ พยายามเล่นมาตามไล่ตาม step มาครับ ตั้งแต่3x3นะครับ2x2เล่นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็4x4 5x5 พยายามไล่ step มามากดีกว่านะครับ แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะมีสอน6x6 7x7 ด้วยนะครับ ซึ่งเคยทำ6x6แต่ไม่เคยทำ7x7เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง พยายามหาวิธีที่สอน beginner แล้วเข้าใจ เพราะว่า จริงๆแล้ว beginner ก็คือต้องเขาเรียกไงต้องพยายามนะครับ เมื่อกี้กล้องอาจจะไม่รู้ดับไปหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ พยายามตั้งใจสอนแล้วก็พยายามจะให้เนื้อหาออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 25 จะมีการประกาศเพจใหม่ยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ